สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ พามาชม ต้นมะระขี้นกนะครับ ต้นมะระขี้นก ซึ่งเป็นพืชผักนะครับ ซึ่งเป็นพืชผักรับประทาน ได้ อย่างอร่อยอเด็ดอร่อยนะครับ ก็ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพืชผักแล้วก็ยังเป็นสมุนไพร ด้วยนะครับสำหรับ มะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เป็นเถาวัลย์ มีใบเป็นแฉกใบเล็กนะครับ ลูกก็เล็กนะครับ ก็จะมีสรรพคุณ ทางด้านยานะครับ ก็จะมีสรรพคุณทางด้านยา ช่วย ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลด น้ำตาลในเลือดนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดลดความดันสูงนะครับ ต้านมะเร็งนะครับช่วยต้านมะเร็งนะครับ สำหรับ สรรพคุณของ มะระขี้นกนะครับ จะมองข้ามครับเป็นผักแล้วก็ยังเป็นสมุนไพร บำบัดโรคอีกนะครับ สำหรับมะระขี้นก ก็จะมีดอกสีเหลืองนะครับมีดอกสีเหลืองสวยนะครับ มีลูก ไม่โตนะครับมีลูกก็ไม่โต ครับ พอดีพอดีนะครับ ลูกของมะระขี้นก นะครับ ในด้านสรรพคุณ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็งนะครับ ลดความดัน โลหิตสูงนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับสำหรับสรรพคุณของ มะระขี้นกนะครับ <coughs> พากันรับประทานไว้นะครับเป็นผัก แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านยาด้วยนะครับ สำหรับมะระขี้นกนะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับ มีอยู่ทั่วไป สรรพคุณมากมายครับสำหรับมะระขี้นก นะครับ นี่ครับก็จะเป็นดอกตุ่มๆอย่างเงี้ย น่ารับประทานครับ แถมยังเป็นสมุนไพร อย่างดีอีกด้วยนะครับ สำหรับมะระขี้นกนะครับ ช่วยต้านมะเร็งนะครับต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันสูงนะครับ ลดความดันสูงนะครับ ช่วยทำให้เจริญอาหารด้วยนะครับ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ครับ มีสรรพคุณมากมายครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ มะระขี้นกสวัสดีครับ